สวัสดีครับ ผมนายสุทธิชัย วงค์ละ
สวัสดีครับ ผมนายภัทรกร ใคร่นุนโพครับ
ผมตัวแทนจากนักศึกษาชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับผม วันนี้รูปแบบการฝึกของผมคือ Co-ordination Co-ordination คืออะไรครับ
Co-ordination คือการสั่งการระบบประสาทที่สัมพันธ์กับกล้ามเนื้อนะครับ หรือว่าคือการหดตัวของกล้ามเนื้อที่มีระบบประสาทส่วนกลางนั้นสั่งการมายังกล้ามเนื้อครับ หรือจะเรียกว่าการหดตัวของกล้ามเนื้อนี้จะมีความช้าเร็ว จะขึ้นอยู่กับการสั่งการของสมองของเรานะครับ ส่วนรูปแบบการฝึก Co-ordination ในวันนี้นะครับ จะเป็นการฝึกแบบบันไดลิงครับ จะเป็นการฝึกแบบกระโดดหุบกลางหุบกลางนะครับ เข้าในบันไดลิงนะครับ เพื่อฝึกความพัฒนาทางด้านสมองที่กับกล้ามเนื้อให้สั่งการได้พร้อมเพรียงกันนะครับ เดี๋ยวชมการฝึกเลยครับการฝึกนี้ถ้านักกีฬาถ้ายังไม่มีพื้นฐานในการฝึกนะครับ ให้ทำแบบช้าๆก่อนนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างเลยครับครับผมการฝึกแบบนี้ครับ เพื่อเพิ่มพัฒนาทางด้านสมอง ยันมายังกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อสั่งการถ้านักกีฬามีความชำนาญหรือว่าได้ฝึกทำบ่อยแล้ว เราจะเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ เพื่อพัฒนาให้เร็วมากขึ้นครับแล้วเราจะดูได้ว่านะครับนักกีฬาคนไหนมีการสั่งการของสมองกับกล้ามเนื้อได้ดีกว่ากันนะครับ ต่อไปรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งครับ คือการเพิ่ม advance ขึ้นนะครับ เพิ่มความยากขึ้นคือจะกระโดดหุบกลางเข้าเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นตอนหุบนั้นจะเป็นขาเดียวนะครับ ที่จะหุบเข้าภายในบันไดลิงครับ เดี๋ยวชมตัวอย่างครับครับผม ระหว่างที่ขาเดียวนั้นอยู่ในช่องนะครับ จะเป็นการสลับขาซ้ายขาขวานะครับ ไม่ใช่ลงเฉพาะขาเดียวนะครับ เดี๋ยวชมแบบเร็วเลยครับครับผมแบบฝึกนี้นะครับ เราจะฝึกเพื่อพัฒนาสมองของนักกีฬา จะเป็นการฝึกแบบแรกๆของนักกีฬานะครับ
ครับการฝึกแบบนี้นะครับ เพื่อพัฒนาระบบสมองและขาเข้าด้วยกันนะครับ ให้มีความ balance เช่น การ ครอบครองบอลและออกบอลได้ไวขึ้นในความคิดนะครับ สมมุติเพื่อนส่งบอลมาให้และโดนบีบเร็ว เราก็จะออกบอลได้เร็วขึ้น เพื่อที่เหมือนเราสั่งสั่งการจากสมองไปที่ขาได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ